ถวายความเคารพ เชิญนั่งครับ ถวายความเคารพ เชิญครับ ตรงหน้า ถวายความเคารพ เชิญเลยครับ ได้เปล่งเสียงถวายความเคารพเป็นชุดไปเลยนะครับจะได้พร้อมกัน ผมขอแยกซ้ายขวาจะได้ไม่รอกันนะครับจะได้นี่คือวันแม่แห่งชาตินับตั้งแต่พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาในวันสำคัญต่างๆเช่นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ12 สิงหาคมของทุกปีก็เป็นวันที่สำคัญที่โปรดเกล้าพระราชทานในพระราชดำริช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ จนเป็นที่ประจักษ์ โจทย์ขานไปทั่วโลกด้วยการนำพี่น้องชาวไทย นะครับได้มาฝึก มาร่ำต่างที่เรากระทำในขณะนี้เป็นการแสดงออกซึ่งจะต้องถ่ายทอดให้ครอบครัวเรา บุตรหลานของเราได้สำนึกนะครับ แล้วก็ได้กระทำ วันนี้นอกจากจะเป็นวันที่สำคัญวันเฉลิมพระชนมพรรษาแล้วยังเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับเราผู้ ครั้งหนึ่งเคยเป็นลูกนะครับ ไม่มีแม่ไม่มีพ่อไม่มีบุพการีเราก็เกิดมาไม่ได้ และวันนี้เราก็ สถานภาพเปลี่ยนไปนะครับ แต่เราก็ยังมีสำนึกในความเป็นลูกเช่นเคยนะครับคำว่าแม่ไม่มีหายไปจากหัวใจท่านเนื่องในวัน สำคัญวันแม่แห่งชาตินะครับ ถ้าท่านใดที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ สุขสำราญดีอยู่วันนี้ก็เป็นวันพิเศษที่เราในฐานะลูก นะครับ ก็จะได้ไปกราบท่านนะครับไปบอกรักท่านนะครับรวมทั้งไปแสดงความยินดีที่ท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรนะครับให้พวกเราได้ทำบุญ นะครับมาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตัมมังครุตตมัง การบำรุงบิดามารดาเป็นอุดมมงคลนั่นคือมงคลเครื่องหมายของคนดีคือรู้คุณท่าน ตอบแทนบุญคุณท่านและประกาศเกียรติคุณท่าน นะครับวันนี้ประธานในพิธี เข้าสู่บริเวณมณฑลพิธี ทั้งหมด ตรงหน้า พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถวายความเคารพ ท่าน ตรงหน้า ถวายความเคารพ ตรงหน้า ถวายความเคารพ ประธานถวายความเคารพ ถวายความเคารพ ตรงหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถวายความเคารพ กับพิธีลงนามถวายพระพร